สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะป้องก็มาตาม request เลยนะคะมาแบบด่วนๆเลยนะคะสำหรับการรีวิวกล้องฟรุ้งฟริ้งตัวใหม่ล่าสุดนะคะ Casio Exilim TR 80 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็มาสดๆร้อนๆเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ มันเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็มีสาวๆหลายคนกำลังลังเลใจอยู่นะคะว่าเอ๊ะจะเอาตัวนี้ดีหรือว่าจะเอาตัวเก่าดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะต้องทำ review ให้ชมกันแน่นอนค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แพ็กเกจหน้ากล่องกันกันเลยดีกว่านะคะ ก็ตัวกล่องของเขาเนี่ยจะมาแบบนี้นะคะ ก็ข้างในเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ครบนะคะสำหรับสายชาร์จนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งว่ากล่องมันใหญ่กว่าเดิมเนาะเพราะว่ากล่องเดิมเนี่ยมันแค่แบบแค่นี้เองนะคะ อันนี้กล่องใหญ่กว่าเดิมนะคะ คือตัวหน้าจอนะคะ แล้วก็ตัวไซส์ของมันใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็มีเหตุผลของมันนะอ่ะอันนี้ต้องเทียบให้ดูชัดๆเลยนะคะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะคะ Exilim เอ่อ TR 70 นะคะตัวส่วนตัวนี้ก็จะเป็น TR 80 นะคะ ก็ไซส์มีความต่างกันพอสมควรนะคะ หน้าจอนะคะ หน้าจอใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถเห็นได้แบบชัดมากยิ่งขึ้น มันจะมีฟีเจอร์ที่แบบต้องใช้หน้าจอใหญ่นิดนึง เพราะว่าจะต้องเทียบรูปกันสองรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวปองจะเอาให้ดูแล้วกันนะคะ หน้าตาของกล้องนะคะก็นี่ค่ะจะเป็นวัสดุที่แบบดูคุณภาพดีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีวงแหวนที่ประดับนี่ค่ะ มันจะเป็นแบบเพชรวิงวิงก็ให้ความฟรุ้งฟริ้งแบบสไตล์ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ก็หน้าตาเหมือนเดิมเลยก็คือจะเป็น นี่ค่ะเป็นขาตั้งแบบนี้นะคะ สามารถจับได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้งานได้สะดวก จอสามารถ flip ได้นะคะ นี่ค่ะหมุนได้นะคะ สำหรับความแตกต่างนะคะ ระหว่างรุ่นใหม่นะคะ กับรุ่นเก่านะคะ เจ็ดสิบ นะคะ ก็อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตัว Skin Color นะคะ อย่างตัวเก่านะคะ ถ้าเป็นตัว เจ็ดสิบ TR 70 นะคะ มันก็จะเลือกได้ประมาณว่าให้ผิวแบบเข้มขึ้น หรือว่าให้ผิวสว่างขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็ปรับได้สวยแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือก skin tone ได้ด้วยนะคะ คือการเลือก skin tone หมายถึงว่าเลือกเฉดสีผิวของผิวเราเลยนะ มันก็จะเริ่มจาก natural นะคะ ที่จะออกแบบโทนสีเหลืองเล็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นโทนสีผิวของสาวเอเชียนะคะ แล้วก็จะมี natural brightening ที่แบบอ่ะสว่างขึ้นมาอีกหน่อยนึง มี brightening plus โอ้มีแบบหลากหลายโหมดเลยนะคะ แล้วก็มีสี pink ด้วยนั่นคือผิวอมชมพูนะคะ ตัวนี้สามารถเลือก skin tone ของเราได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาปรับ brightness นะคะว่าเราจะให้สีผิวของเราสว่างมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมที่มันปรับแค่ step เดียว ตอนนี้เราปรับสอง step แล้วนะ ก็คือจะเป็นตัว skin color ก่อนนะคะ ว่าจะเอาเฉดสีผิวเนี่ยจะเป็นเหลืองหรือว่าจะเป็นขาวธรรมดาคือขาวตรงกลางไม่เหลืองไม่ชมพูนะคะ หรือว่าจะเอาเป็นชมพูนะคะ แล้วค่อยมาปรับสีผิวอีกค่ะว่าจะให้ผิวของเราขาวหรือว่าแทนนะคะ ก็สามารถปรับสีผิวได้ด้วยนะคะ อันนี้คือความต่างข้อแรกเลยนะคะ ตัวนี้มันจะปรับได้เยอะมากๆมากๆเลยนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาในโหมดที่แบบเราจะถ่ายภาพนะคะ ก็ จะเลือกตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นโหมดวิงวิงตรงนี้นะคะ ก็แตะไปปุ๊บเนี่ยอย่างแรกเลยเราจะเลือก Smooth Skin ก่อน Smooth Skin ก็คือการปรับผิวให้มันเรียบเนียนนะคะ ก็สามารถปรับได้แบบเยอะมากเลย ส่วนใหญ่ต้องจะปรับอยู่แค่แบบแค่หนึ่งนะคะ นิดหน่อยเท่านั้น ถัดไปนะคะก็จะเป็น Skin Tone นะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะผิวนะคะ เฉดสีผิวประมาณไหนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ปรับ Face Brightness ค่ะว่าเราจะให้ผิวเราขาวขึ้นหรือว่าผิวเราแทนลง อย่างของแป้งนะคะ ก็คือรู้สึกว่ากล้องตัวนี้มันถ่ายออกมาผิวขาวมากอยู่แล้วนะคะแป้งก็เลยเลือก Face Brightness เนี่ยให้มันติดลบมาประมาณสัก สอง หรือ สาม นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะคะคือ Sculpt นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆ shading หรือว่า contour ผิวหน้านะคะ ปกติเนี่ยเวลาที่เราถ่ายกล้องฟรุ้งฟริ้งใช่ไหมมันก็จะให้อารมณ์แบบสายญี่ปุ่นนะคะ ก็คือหน้าดูฟุ้งๆดูน่ารักนะคะ แต่ว่าใครที่ชอบแบบถ่าย makeup ที่แบบจัดๆสายฝออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือก Sculpt นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้หน้าเราเนี่ยพุ่งออกมานะคะ คือหน้ามันจะชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยดูแบบคมมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะปรับได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเรากดตรงตุ่มตรงนี้นะคะ กดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีตัวนี้ด้วยค่ะ Dark Circle Remover คือการลบแพนด้าออกไปนะคะ ก็ตัวนี้กดคลิกเดียวนะคะ จบเลยไม่ต้องมานั่งแบบกบคอนซีลเลอร์เลยนะคะ แล้วก็มีตัว Slim Face ด้วยนะคะ ซึ่งตัว Slim Face เนี่ยก็จะทำให้หน้าเราเรียวมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าบ้านไม่เบี้ยวนะคะ เพราะว่าเขามีอัลกอริทึมในการแบบจับตาจับแก้มจับปากอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะปรับอย่างเป็นธรรมชาติคือบ้านไม่เบี้ยวค่ะ ก็อันนี้ป้องจะปรับแค่ตัว Dark Circle Remover อย่างเดียวนะคะ ส่วน Slim Face ป้องไม่ชอบให้หน้าแบบตอบเกินไปก็ปิดเอาไว้นะคะ อันนี้เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ถัดไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Flash นะคะ ซึ่ง Flash ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปิดให้เป็น auto ก็ได้ หรือว่าจะไม่เอา Flash ก็ได้นะคะ Flash ตัวนี้นะคะมีทั้งหมด สอง ตัวเลยทีเดียวนะคะ ตัวก่อนๆเนี่ยจะมี Flash แค่อันเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความสว่างได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ว่าตัวนี้เนี่ยความเจ๋งของมันนะคะดีกว่ารุ่นก่อนๆเวลาใช้ Flash เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีระบบประมวลผลนะคะ ในการที่แยกหน้าเรากับแยกฉากหลังออกจากกันนะคะ คือปกติเวลาเราใช้กล้องนะคะ เราจะเจอปัญหาว่าถ้าใช้ Flash ปุ๊บหน้าสว่างพื้นหลังมืดไปเลยมองอะไรไม่เห็นไปเลยนะคะ กลายเป็นว่าถ่ายคนไปเพียวๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ฉากหลังนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะสามารถถ่ายด้วยแฟลชแล้วหน้าเราสว่าง ฉากหลังก็สว่างด้วยด้วยความที่เขาแยกเป็นสอง layer นะ ใครที่แบบถ่ายโหมดกลางคืนนะคะ แล้วก็ไม่อยากได้ noise ที่มันเยอะๆนะคะ ภาพแบบดูแบบขุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกใช้ที่เป็นโหมดแฟลชนะคะ ตัวนี้มันก็จะ auto ให้เลยค่ะว่าหน้าก็สว่างนะคะ ฉากหลังก็สว่างสามารถเห็นได้ชัดเจนค่ะฟีเจอร์ถัดไปนะคะก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าจะใส่มาในรุ่น TR แปดสิบ รุ่นแรกเลยนะคะ นั่นคือฟีเจอร์การเปรียบเทียบรูปนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ สมมติว่าเราเนี่ยถ่ายมาหลายๆรูปนะคะ มีการปรับหลายๆแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะไปทางผิวเหลืองบ้างผิวชมพูบ้างนะคะ ทีนี้เราอยากจะเปรียบเทียบรูปนะคะ เรานะคะกดข้างบนตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็มันจะมีตรงนี้ค่ะที่เป็นโหมดแบ่งหน้าจอนะเราก็กดตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะแบ่งหน้าจอให้เรา รูปที่เราชอบนะคะ เราก็จะกดหัวใจเอาไว้ อย่างอันนี้นะคะ เราก็เลือกไปค่ะว่าเออเราชอบ skin tone แบบไหน เราชอบรูปไหนนะคะ สมมติว่าเราชอบ เอ้ย เราชอบแบบนี้เราชอบรูปนี้นะคะ เราก็กดติ๊กหัวใจเอาไว้นะคะ มันจะเป็นการง่ายมากสำหรับการที่เราจะเลือกรูปแล้วก็ลงในมือถือของเรานะคะ ซึ่งมือถือเนี่ยการลงง่ายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยในการเลือกรูปของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เทียบให้ดูเลยนะคะ รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะคะ รุ่นใหม่เนี่ยหน้าจอจะเป็น touch screen ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเก่าก็เป็น touch screen นะ แต่ว่าจะมีปุ่มชัตเตอร์อยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งถามว่าได้ใช้ไหมไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่าปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้กดยากนะคะ แต่ว่ารุ่นใหม่นะคะ ปุ่มชัตเตอร์อยู่ข้างๆนี้ค่ะ เป็นปุ่มสีทอง กดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การถ่ายวิดีโอ ตัวนี้ถ่ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อันเดิมปุ่มมันจะอยู่ข้างๆเนาะ แต่อันนี้ปุ่มอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ส่วนเวลากดถ่ายภาพใช่ไหมอันเดิม อันเดิมเนี่ยก็สามารถกดชัตเตอร์ตรงนี้ได้ หรือว่าจะแตะหน้าจอก็ได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ กดชัตเตอร์ด้านข้างก็ได้ หรือว่าจะแตะที่หน้าจอก็ได้ การใช้ timer ของ Casio เป็นอะไรที่บ้างชอบมากเลย ก็คือการลากมันลงมาแบบนี้นะคะ จะเอา ห้า วินะคะ ก็ลากมันลงมาแค่นี้เองนะคะ ก็ต้องรู้สึกว่าเออ Casio ดีไซน์ออกมาให้ผู้หญิงอย่างเราแบบใช้งานกล้องได้แบบง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถวางได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือสามารถวางได้นะคะ หรือว่าจะแขวนก็ได้นะคะ ถ้าสมมติแบบเออเรามีฮุกแขวนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแขวนได้นะคะ การจับนะคะจับได้หลายแบบ แบบที่บ้างแนะนำบ้างจะชอบจับแบบนี้นะคะ คือเอามือสอดไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ถ่ายนะคะ ก็รู้สึกว่าเออมันถ่ายง่ายนะคะ แต่ว่าวิธีที่ Casio แนะนำนะคะ จะเป็นอีกแบบนึงก็คือจะเป็นจับแบบนี้นะคะ แล้วก็แตะที่หน้าจอนะคะทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้แขนของเราเนี่ยดูไม่ยาวนะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าจะถนัดแบบไหน หรือว่าถ้าสมมติว่าเราเซลฟี่กับเพื่อนเยอะๆใช่ปะเราจับขาอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้ง timer นะคะ มันจะทำให้โอ้เรายืดแขนออกไปได้ยาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่เห็นแขนของเราด้วยนะคะ วิธีการส่งเข้ามือถือก็ง่ายเหมือนเดิมเลยนะคะ สมมติว่าเราก็กด play นะคะ เราอยากได้รูปนี้ส่งเข้ามือถือนะคะ เราก็กดด้านบนนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กดที่มันเป็นปุ่ม Wi-Fi แบบนี้ ปุ๊บนะคะ แล้วก็เลือกค่ะว่า send to phone นะคะ ตรงนี้ แล้วเขาก็จะถามนะคะว่าจะ send แค่แบบครั้งเดียวหรือเปล่าหรือว่าจะอะไร ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น view on phone นะคะ คือเราไปเลือกรูปในมือถือนะคะ แล้วก็กดอันนี้ พอกดนี้ปุ๊บนะคะ มันก็จะพยายาม connect นะคะ แล้วก็เราก็ไปเปิดในมือถือของเรานะจ๊ะ แล้วก็เลือก Wi-Fi นะคะ ให้ตรงกับอันนี้นะคะ เอส เอส ไอ ดี นะคะ TR 80 มันจะขึ้นในมือถือเลยนะคะ เราก็เลือกตัว TR 80 อันนี้ปุ๊บ แล้วก็ connect Wi-Fi นะคะ หลังจากที่เรา connect Wi-Fi เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่ตัวแอปพลิเคชัน อันนี้ต้องโหลดแยกนะคะ มันจะชื่อแอปพลิเคชันว่า Exilim นะคะ ตัวนี้พอเข้าไปปุ๊บก็สามารถเลือกรูปแล้วก็กดเซฟลงเครื่องได้เลยสะดวกมากๆเลยค่ะ ถัดไปนะคะก็ ถ้าสมมติว่าเราอยากทำเป็นแบบวิดีโอนะคะ โดยใช้ภาพของเรานะคะ เราสามารถเลือกโหมดนี้ได้เลยนะคะ สมมติว่าเราเข้าไปที่โหมด Display ตรงนี้เนาะเราก็กดข้างบนนะคะ แล้วมันจะมีเป็นรูปนี้ค่ะที่คล้ายๆ Movie นะคะ แล้วก็มีปุ่มปุ่มเสียงเพลงนะคะ เราก็กดตรงนี้ ปุ๊บนะคะ แล้วเราก็เลือกรูปเลยค่ะ เราอยากได้รูปไหนนะคะ ก็เลือกไปนะคะ ประมาณมันจะเลือกรูปได้ ห้า รูปนะคะ เสร็จแล้วเรากดโอเค จากนั้นเนี่ยเราเลือก music ได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้เพลงไหนนะคะอ่ะเราเป็นโหมด Groove เหมือนเดิมละกันนะคะ แล้วก็ length อยู่ที่ สิบห้า วินะคะ จริงๆเราเลือกได้นะคะ มีตั้งแต่ หก วิ สิบ วิ สิบห้า วินะคะ ก็เลือก สิบห้า วิไป เสร็จแล้วกด create ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะออกมาเป็นวิดีโอนะ จะสามารถอัปโหลดลงโซเชียลได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง อืม มาดู นี่ค่ะ อ่าประมาณนี้เลยนะคะ ก็เป็นฟีเจอร์ที่แบบง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น instant movie นะคะ สามารถกดเพื่อแบบถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ ตอนนี้วิดีโอ ตอนนี้วิดีโอกระแสวิดีโอหนึ่งนาทีกำลังมาใช่ไหมเราก็กดถ่ายได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะบอกมันจะมีแถบบอกด้วยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยเหลือกี่วินาทีนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถอัดวิดีโอในความยาวที่จำกัดได้นะคะ ก็อันนี้อัดวิดีโอไปเรื่อยๆ วิดีโอของเราก็ฟรุ้งฟริ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นตัวอย่างไฟล์นะคะ อันนี้ TR 80 ส่วนอันนี้ TR 70 นะคะ ก็ลองดูค่ะว่ามันฟรุ้งฟริ้งวุ้งวิ้งต่างกันแค่ไหนนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะ ผิวดูเนียนนุ่มอมชมพูไหมคะ ก็เป็นวิดีโอฟรุ้งฟริ้งทั้งคู่นะคะ เอาละค่ะ ก็คงเห็นคร่าวๆแล้วเนาะว่าเจ้า TR 80 เนี่ยต่างจากเดิมยังไงนะคะ คือฟีเจอร์เนี่ยอัดแน่นมามากกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าตาเนี่ยก็ใช้ง่ายมากกว่าเดิมอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ราคาเปิดตัวนะ เบากว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้เปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่คือยังไม่รวมโปรโมชั่นนะ รู้สึกว่าโปรโมชั่นเขาก็แรงอยู่ทีเดียวนะคะ ร่วมกับบัตรเครดิตมากมายนะคะ ยังไงก็ลองไปสอบถามกันได้นะคะ ที่บูธของ Casio นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อที่ศูนย์ไทยนะคะ ก็จะได้รับประกันจากศูนย์ไทยนะคะ หนึ่ง ปีนะคะ ก็นี้ก็ฝากไว้ค่ะสำหรับใครที่ชอบเซลฟี่นะคะ หรือว่าใครที่ชอบแบบถ่ายอะไรง่ายๆ แล้วก็ถ่ายช็อตเดียวจบเลยสวยเลยนะคะ ก็ลองเลือกดูค่ะ ก็อย่าลืมไปลองก่อนนะว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครที่สงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะพยายามไล่ตอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ